แต่เดิมเนี่ยเขามีความยินดียินร้ายอยู่ใจเราเนี่ยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เข้าใจและก็ยอมรับที่เขามีความยินดีที่เขามีความยินร้ายตัวนี้ก่อน ค่อยๆถ่ายถอนเขาว่างั้นเถอะ เหมือนเรา เกิดบาดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ ถอน ถอนหนามออกมา แล้วมันหายทันทีไหม
มันยังไม่หายทันที
มันไม่ได้หายทันที ไม่ได้หายทันที ก็รักษาแผลไป
ค่ะ
หยกยา รักษาแผลไป เจ็บก็ยอมรับเขา จนกว่าแผลจะหาย
แต่เราก็ไม่ได้นิ่งเฉยก็อาจจะทานยา
ใช่ใช่
ทายาแก้อ่าทายาทาแก้ปวดอะไรก็ว่าไป
ใช่ เจริญพรในขณะที่เรามาฝึกทางสายกลางเนี่ยเดิมเนี่ยเขาไม่เป็นกลาง หมายว่าเขาเป็นแผลของเขาอยู่ ทีนี้เราจะถอน ถอนหนามถอนเข็มออกมาเนี่ย ก็ต้องรักษาเขา ยอมรับที่เขายังเจ็บ แต่ตรงที่เขายังเจ็บอยู่เนี่ย เราเข้าใจเขาเนี่ย เราก็จะไม่ไม่ตีโพยตีพาย หรือยังตีโพยตีพายอยู่ก็เข้าใจเขา ที่ใจเรามันมันยัง ยังฝึกอยู่ใหม่ๆอยู่อะ แล้วค่อยๆยอมรับเขาอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเรียกว่าฝึก
เจ้าค่ะ
เราจะไม่ใจเสียว่างั้นเถอะ นี่ก็เหมือนกันเอาฟุ้งเดี๋ยวฟุ้งเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวคิด
เดี๋ยวก็มีคิดไม่ดีเดี๋ยวก็มีคิดดี
เออ ใช่ ไม่สงบเลย
ค่ะ
เข้าใจไหมตรงนี้
ค่ะ
ที่พระอาจารย์พูดให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังตะกี้เนี่ยว่า ก่อนที่เขาจะเป็นกลางน่ะ ต้องเข้าใจเขาก่อนต้องฝึกเขาก่อน ไปเห็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้น เขาไม่มีความเป็นกลาง เช่นอกุศลเกิดขึ้นฟุ้งเอาแต่คิดไม่สงบเลย ใจของผู้ดูเนี่ย ของผู้ปฏิบัติเนี่ย พยายามจะให้เขาสงบ ไปต้องพยายามจะให้เขาสงบเนี่ย เริ่มจะไม่เป็นกลาง
ค่ะ
จริงไหม ดูดีๆนะดูดีๆนะ
จริง ใช่ใช่ถ้าแบบเราหวัง
เออเห็นไหมความหวังมันละเอียดมันลึกๆเราต้องเข้าใจตัวนี้เข้าใจเลย ไม่งั้นเนี่ยไม่ผ่าน
ค่ะ
ไม่ผ่านเลยไม่ไม่เป็นกลางว่างั้นเถอะ เออคือ ต้องต้องเข้าใจเขาตรงนี้ เออ แล้วก็ฝึกกับเขาบ่อยๆบ่อยๆจน จนเขาเกิดความเป็นกลางขึ้นมา เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
เดินก่อน
ไหลวันนั้น
อ่าแต่ในระหว่างที่ฝึกนี่ก็คือใช้ได้ละ ใช้ได้ ส่วนมากไม่ใช่แบบนี้เนี่ยใช่ไหม
ใช
ที่ที่เราฝึกฝึกกันไม่ใช่แบบนี้
่ ใช่ใช่
มันกลายเป็น อกุศลนี่ไม่เอาเลยไม่เอา ฟุ้งซ่านนี่ไม่เอาเลย เห็นไหมมันอย่างนี้เรียกว่า ไม่มีโอกาสจะเป็นกลางเลย ไม่มีโอกาสจะเข้าสู่เส้นทางมัชฌิมาปฏิปทาเลยถ้าวางใจแบบนี้นะ ถ้าฟังไม่เข้าใจแล้วไปวางใจแบบนี้ปฏิบัติอยู่นะ
แล้วเขาไม่ที่อื่นๆเขาไม่ค่อยสอนวิเวกกันนะคะ
เดินก่อน
เท่าที่เห็นเห็นจากอาจจะไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติมากมายแต่เท่าที่เห็นที่เปิดเปิดกันทั่วๆไป
อืม เดินก่อน
จริงๆเปิดเยอะนะคะแต่ก็จะเปิดให้มารวมๆกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยเป็นวิเวกค่ะ
อืม เดินก่อน ก็อาจจะมีอะไรผสมผสานอยู่หรอก
ค่ะ
แต่สำคัญว่า จะ มุ่งมาตรงนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ค่ะ
หรือว่าให้ไปสงบก่อน ให้ไปประคับประคองไปก่อนอะไรทำนองเนี้ย อันนั้นก็เรียกว่า แต่ละสถานที่ไปเนาะ
ค่ะ
อุบายวิธีอาจจะแตกต่างกันไปยืดหยุ่นแตกต่างกันไป แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าโยมสุนีรับได้แบบนี้ก็ ดีเลย ใช้ได้เลย ถ้าฟังเข้าใจนะ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นพอเราวางใจแบบนี้เนี่ยเนี่ยเป็นอันหนึ่งละเป็นบทเรียนทดสอบฝึกอันหนึ่ง หลังจากนั้น ก็อยู่กับ กายกับใจ อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ทำนั่นทำนี่ไป แก้ทุกข์ เข้าใจใช่ไหมเรื่องแก้ทุกข์เนี่ย
เข้าใจค่ะ
น่าจะฟังมาพอสมควรอยู่
เข้าใจค่ะเข้าใจเพราะว่าแค่มีร่างกายนี้ก็ทุกข์แล้วล่ะค่ะ
เออเออเออ เชิญก่อน
เดี๋ยวหิวก็ต้องหาข้าวกิน
อืม
พอทานกินข้าวเสร็จทานข้าวทานน้ำ พอทานไปเยอะก็ต้องปวดเข้าห้องน้ำ
เชิญก่อน
ไม่อาบน้ำก็ไม่ได้
เผลอ หลงลืมสติทำตามความเคยชิน อาบน้ำไป แล้วก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะ นึกขึ้นมาได้รู้ขึ้นมาได้ ตอนไหน อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นกลาง
ค่ะ
ให้ธรรมชาติเป็นครู อันนี้อาบน้ำนะ รับประทานอาหาร เหมือนกัน ตาดูก็เหมือนกันหูฟัง จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องสัมผัส ใจคิดนึก หลงลืมไป ก็ไม่ว่าหรอก ขึ้นอยู่กับว่าจะรู้ขึ้นมาตอนไหน เนี่ย บททดสอบบทฝึกหัด เคยเห็นว่าเออร่างกายเนี่ยมันแก้ทุกข์ของมันเองเนี่ยเคยเห็นไหม
ร่างกายมันแก้ทุกข์ของมันเอง
เคยรู้สึกรู้ขึ้นมาอย่างนี้ไหม เอิญป่ะ เช่นอยู่ๆก็หยิบน้ำขึ้นมาดื่มอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้ก็คือ
เคยเห็นใช่ไหม
ทำโดย
เออเคยเห็น
<laughs> ถ้านั่งทำงานอยู่ก็คือจิบน้ำเป็น
อ่า
อัตโนเป็นเป็นแบบด้วยความไวเลยค่ะมือซ้ายหยิบน้ำ
เอิญป่ะ
กลับมาคีย์คอมต่อโดยไม่ได้
อืมอืม
รู้สึกตัวอะไรมันเป็นด้วยความเคยชิน
เอิญป่ะ ในเรือนกรรมฐานเนี่ย มีใช่ไหม
ก็มีค่ะ <laughs> ก็มีก็มีปวดห้องน้ำปุ๊บก็เดินเข้าห้องน้ำเลย
อ่ามีมี เออ นั่นแหละนั่นแหละ อย่างนี้แหละโยม ปล่อยเลยปล่อยเขาเลย
ค่ะ
ให้เขาเป็นครู ให้เขาเป็นครูให้ ให้ความจริงนี่แหละเป็นครู ความจริงทุกข์จากร่างกาย ทุกข์จากจิตใจ การทำงาน ของรูปของนามตามทวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้น ตาหูจมูกลิ้นกาย ทวารกาย และการใช้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนแล้วก็ เวลา ทำงานทางมโนทวาร เขาจะเป็นครูให้เอง นะ จะเป็นครูให้เองธรรมชาติเหล่านี้ เราไม่ต้องไปสร้างขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ได้สร้าง
ไม่ได้สร้างขึ้นมาเลย มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อืม รูปนามมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครูเนี่ย รูปนามมีอยู่แล้ว ว่างๆเนี่ย ตัวหลงลืม กับตัว รู้ตัวขึ้นมา เขาจะสลับกันไปสลับกันมา เรียกว่า ฝึก เปิดโอกาสให้ ตัวรู้ตัวเนี่ย ปกติหลงลืมเนี่ยมันมันมันธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
มันมี <chuckles>
ชีวิตประจำวันนะนะ
ใช่ค่ะ
แต่เพราะเรามีเวลาว่างมากๆเนี่ยเท่ากับเปิดโอกาสให้ตัวสติสัมปชัญญะรู้ตัวบ่อยๆเนี่ย เขาทำงานบ่อยขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไป บีบเค้นอะไรเขามาก เรียกว่าฝึก เปิดโอกาสเนี่ยเท่ากับฝึกมาแบบเนี้ย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความเข้าใจที่อาจารย์ อธิบายให้ฟังตอนต้นเมื่อกี้เนี่ย ว่ายังไงนะ
ความเป็นกลาง
ความเป็นกลาง
ค่ะ
ไม่ใช่ไปบังคับให้เขาเป็นกลาง
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้บังคับ
ทำยังไง